สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การพูดคุย เจาะลึกประเด็นน่าสนใจ จากเอกสารที่เราได้รับมานะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจคำพิพากษาสำคัญๆที่เกี่ยวข้องกับบทบาท และก็คำสั่งของพนักงานตรวจแรงงาน ในช่วงปีพ.ศ. 2560 ถึง 2564 ครับ เอกสารชุดนี้ก็รวบรวมคำตัดสินจากศาลสูงไว้หลายสิบคดีเลย
ใช่ค่ะ ประเด็นพวกนี้จริง ๆ แล้วเป็นเรื่องใกล้ตัวกว่าที่เราคิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งนายจ้าง หรือว่าลูกจ้างเองก็ตาม เพราะว่าคำสั่งของพนักงานตรวจแรงงานเนี่ยเขามีผลผูกพันทางกฎหมายนะคะ ถ้าเกิดไม่ดำเนินการให้มันถูกต้องภายในเวลาที่กำหนด ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อสิทธิได้มากเลยค่ะ
ครับเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือกลั่นกรองเอาเฉพาะแก่นสำคัญข้อคิดที่น่าสนใจหรือว่ากรณีศึกษาที่อาจจะทำให้หลาย ๆ คนแบบเห็นภาพชัดขึ้น เพื่อให้เข้าใจกระบวนการแล้วก็ผลกระทบของคำสั่งเหล่านี้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เอาละครับเรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า ประเด็นแรกที่ต้องพูดถึงเลยก็คือเรื่องอำนาจและก็ความเด็ดขาดของคำสั่งพนักงานตรวจแรงงาน มีจุดหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นหัวใจสำคัญในหลาย ๆ คดีเลยนะครับ คือเรื่องเส้นตาย 30 วันหลังจากทราบคำสั่งนี้แหละครับ มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอครับ
สำคัญมากค่ะ สำคัญอย่างยิ่งเลย ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานมาตรา 125 เนี่ยนะคะกำหนดไว้ชัดเจนเลย ว่าถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ว่าจะเป็นนายจ้างหรือลูกจ้างก็ตามนะคะ ถ้าไม่พอใจคำสั่งของพนักงานตรวจแรงงานขึ้นมาเนี่ย ก็ต้องนำคดีไปสู่ศาลแรงงานภายใน 30 วันค่ะ นับแต่วันที่ทราบคำสั่ง ซึ่งก็มีคำพิพากษาหลายฉบับในช่วงปีที่เราดูกันเนี่ย ตอกย้ำหลักการนี้แบบค่อนข้างเคร่งครัดเลยค่ะ
แล้วถ้าเกิดปล่อยเลย 30 วันไปล่ะครับ จะเป็นยังไง
คำสั่งนั้นก็จะกลายเป็นที่สุดไปทันทีเลยค่ะ
ที่สุด
ใช่ค่ะ หมายความว่าไม่ว่าจะมีข้อเท็จจริง หรือว่าข้อต่อสู้ใด ๆ ที่เคยแบบยกขึ้นมาพูดคุยกันในชั้นพนักงานตรวจแรงงานแล้วเนี่ยจะไม่สามารถนำกลับมาสู้ในชั้นศาลได้อีกนะคะ
อ๋อครับ
ค่ะ แม้ว่าภายหลังเนี่ยลูกจ้างอาจจะนำคำสั่งนั้นไปฟ้องบังคับให้นายจ้างจ่ายเงินก็ตาม ข้อต่อสู้เดิมๆของนายจ้างในประเด็นเหล่านั้น ก็จะถูกศาลปัดตกไปทันทีเลย มีตัวอย่างในคำพิพากษาฉบับหนึ่งที่น่าสนใจมากนะคะ คือฟ้องช้าไปแค่วันเดียวเองค่ะ วันเดียวจริงๆ
วันเดียว
ค่ะศาลก็ไม่รับฟ้องเลยถือว่าสายเกินไปแล้ว จริง ๆ
โห แสดงว่ากฎหมายนี่ให้ความสำคัญกับกรอบเวลามากๆเลยนะครับ ไม่ค่อยเปิดช่องให้แบบแก้ตัวเรื่องไม่รู้หรือผิดพลาดง่าย ๆ เลย แล้วการนับ 30 วันนี่ครับ ต้องนับยังไงครับ คือนับแต่วันที่รู้เลยหรือมีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
การนับนะคะจะเริ่มในวันถัดจากวันที่ถือว่าทราบคำสั่งอย่างถูกต้องตามกฎหมายเป็นวันแรกค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือต้องนับรวมวันหยุดด้วยนะคะ
อ๋อ รวมเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์ด้วย
ใช่ค่ะ ไม่ได้นับเฉพาะวันทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องคำนวณวันให้ดีมากๆเลย แล้วก็จุดเริ่มต้นการนับ ก็ต้องเป็นการทราบคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายจริง ๆ ด้วยนะคะ เช่น ถ้าเกิดมีการส่งคำสั่งไป แต่ว่าส่งไปผิดที่อยู่ หรือว่าส่งให้คนที่ไม่ใช่ผู้มีอำนาจรับอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็ยังไม่ถือว่าเป็นการทราบคำสั่งนะคะ การนับ 30 วันก็ยังไม่เริ่มขึ้นค่ะ อันนี้ก็มีแนวคำพิพากษาที่วินิจฉัยไว้อยู่ค่ะ
ครับครับ เรื่องรายละเอียดการรับทราบคำสั่ง นี่ก็เป็นอีกจุดที่ต้องระวังเหมือนกันนะครับ มีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจครับสำหรับฝั่งนายจ้าง คือถ้าไม่พอใจคำสั่ง แล้วตัดสินใจจะฟ้องเพิกถอนคำสั่งนั้นต่อศาล เห็นว่ามีเงื่อนไขเรื่องการวางเงินต่อศาลก่อนด้วย เรื่องนี้เป็นยังไงครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเงื่อนไขสำคัญเลยที่กฎหมายกำหนดไว้ในมาตรา 125 วรรค 3 นะคะ คือถ้านายจ้างต้องการจะฟ้องคดีเพื่อเพิกถอนคำสั่งของพนักงานตรวจแรงงานเนี่ย นายจ้างมีหน้าที่ต้องนำเงินตามจำนวนที่พนักงานตรวจแรงงานสั่งให้จ่ายแก่ลูกจ้างทั้งหมดเลยนะคะ มาวางไว้ที่ศาลแรงงานก่อน ศาลถึงจะรับฟ้องคดีไว้พิจารณาได้ค่ะ
อ๋อ ต้องวางเงินก่อนฟ้อง
ใช่ค่ะ แล้วเงินส่วนนี้เนี่ยไม่ใช่ค่าธรรมเนียมศาลนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นจะไปยื่นคำร้องขอยกเว้นเหมือนคดีปกติทั่วไปแบบนั้นไม่ได้ คือเจตนารมณ์ของกฎหมายก็เพื่อเป็นหลักประกันให้กับทางลูกจ้างอะค่ะ ว่าถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยนายจ้างแพ้คดี ลูกจ้างก็จะได้รับเงินส่วนนี้ไปอย่างแน่นอน
อ๋อ เข้าใจครับ เป็นเหมือนหลักประกันให้ลูกจ้างไปในตัว แล้วในทางกลับกันแหละครับ ขอบเขตอำนาจของพนักงานตรวจแรงงานเอง ในการออกคำสั่งเนี่ยมีข้อจำกัดอะไรบ้างไหมครับ หรือว่าสามารถสั่งได้ทุกเรื่องที่เกี่ยวกับข้อพิพาทเลย
ก็มีขอบเขตอยู่ค่ะ ถึงแม้จะมีอำนาจสอบสวนแล้วก็ออกคำสั่งได้นะคะ แต่ก็ต้องเป็นไปตามที่กฎหมายให้อำนาจไว้เท่านั้น ยกตัวอย่างเช่น พนักงานตรวจแรงงานเนี่ยไม่สามารถจะสั่งให้นายจ้างจ่ายเงินเพิ่มตามมาตรา 9 ได้
เงินเพิ่มนี่คือกรณีจงใจไม่จ่ายเงินตามกำหนดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ กรณีนั้นล่ะค่ะ ถ้าลูกจ้างไม่ได้ยื่นคำร้องขอเรื่องเงินเพิ่มนี้มาตั้งแต่แรก หรือในกรณีที่ความล่าช้านั้นมันเกิดจากการที่นายจ้างไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของพนักงานตรวจแรงงานเอง คือกรณีแบบนี้เนี่ยกฎหมายเขาจะกำหนดโทษทางอาญาไว้ต่างหาก แต่ไม่ได้ให้อำนาจพนักงานตรวจแรงงานสั่งจ่ายเงินเพิ่มซ้ำอีกค่ะ
อืม ครับ
แต่ว่าในมุมกลับกันนะคะ ถ้าพนักงานตรวจแรงงานสอบสวนข้อเท็จจริงไปแล้ว พบว่าลูกจ้างควรจะได้รับเงินบางอย่างที่ลูกจ้างเขามีสิทธิ์ตามกฎหมายอยู่แล้ว แต่ว่าลูกจ้างอาจจะ ไม่ได้ร้องขอมา หรือร้องขอมาน้อยกว่าที่ควรจะได้ ตรงนี้ก็มีแนวคำพิพากษาที่น่าสนใจนะคะเขาบอกว่าเพื่อความเป็นธรรมแล้วก็เพื่อคุ้มครองสิทธิลูกจ้างเนี่ยพนักงานตรวจแรงงานก็มีอำนาจสั่งให้นายจ้างจ่ายเงินเกินกว่าที่ลูกจ้างยื่นคำร้องมาได้ค่ะ
อ้าว สั่งเกินคำขอได้ด้วย
ได้ค่ะ ถ้าข้อเท็จจริงมันปรากฏจากการสอบสวนว่าเขามีสิทธิ์จริง ๆ ค่ะ ถือเป็นการใช้อำนาจตามข้อเท็จจริงที่พบ
อ๋อ นี่ก็เป็นความสมดุลอย่างหนึ่ง คือสั่งเกินได้ถ้าพบว่ามีสิทธิ์จริง แต่ก็มีข้อจำกัดในบางเรื่องเหมือนกัน น่าสนใจครับ ทีนี้เรามาดูประเด็นที่ 2 กันบ้าง ซึ่งเป็นเรื่องที่มักจะเป็นชนวนเหตุของข้อพิพาทอยู่บ่อยๆ เลยนะครับ นั่นคือเรื่องการเลิกจ้าง คำนี้ในทางกฎหมายบางทีมันก็ไม่ได้ตรงไปตรงมาเหมือนที่เราเข้าใจกันทั่วไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ คำนิยามของการเลิกจ้าง ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานมาตรา 118 วรรค 2เนี่ย ค่อนข้างกว้างนะคะ คือหมายถึงการกระทำใด ๆ ก็ตาม ที่นายจ้างแสดงเจตนาไม่ให้ลูกจ้างทำงานต่อไป แล้วก็ไม่จ่ายค่าจ้างให้ ไม่ว่าจะเป็นเพราะเหตุสิ้นสุดสัญญาจ้าง หรือเหตุอื่นใดก็ตาม มันรวมไปถึงการที่นายจ้างไม่สามารถให้ลูกจ้างทำงานต่อไปได้ด้วยเหตุผลบางอย่างด้วยนะคะ ดังนั้นในทางปฏิบัติเนี่ย มันก็เลยมีรูปแบบหลากหลายมากที่ถูกตีความว่าเป็นการเลิกจ้างค่ะ
มีตัวอย่างที่น่าสนใจจากคำพิพากษาไหมครับว่าพฤติกรรมแบบไหนที่เข้าข่ายการเลิกจ้างบ้างครับ
มีหลายกรณีเลยค่ะ เช่น การบอกเลิกจ้างทางโทรศัพท์
ทางโทรศัพท์เลย
ใช่ค่ะ ก็ถือว่ามีผลเป็นการเลิกจ้างแล้วนะคะ แม้จะยังไม่มีเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษรตามมาก็ตาม หากลูกจ้างเขาเชื่อตามนั้น แล้วก็ไม่มาทำงานอีกเนี่ย นายจ้างจะมาอ้างทีหลังว่า อ้าว เลิกจ้างซ้ำเพราะขาดงานแบบนี้ไม่ได้ค่ะ หรือบางทีการพูดในลักษณะที่มันกำกวม เช่น หัวหน้างานบอกลูกจ้างว่าถ้าไม่พอใจก็ออกไป หรือถ้าทำแบบนี้พรุ่งนี้ก็ไม่ต้องมาอะไรทำนองนี้ศาลก็อาจจะตีความจากพฤติการแวดล้อมอื่นๆประกอบว่าเป็นการแสดงเจตนาเลิกจ้างได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อ คือการกระทำหรือคำพูดนี่ มันสื่อเจตนาได้ แม้จะไม่ชัดเจนเป๊ะๆสินะครับ
ใช่ค่ะ หรือกรณีที่นายจ้างเปลี่ยนแปลงสภาพการจ้างที่สำคัญ หรือว่าหน้าที่การงานของลูกจ้างไปในทางที่เป็นผลเสียอย่างมาก โดยที่ลูกจ้างเขาไม่ยินยอมนะคะ เช่นเคยเป็นพนักงานขับรถขนส่งสินค้า แต่ถูกสั่งย้ายไปทำงานที่ไม่เกี่ยวข้องเลย แบบสิ้นเชิง เช่น ไปดูแลสวน แถมยังลดค่าจ้างลงด้วย อย่างนี้ก็ถือเป็นการเลิกจ้างได้ค่ะ เพราะมันทำให้ลูกจ้างทำงานในตำแหน่งเดิมไม่ได้อีกต่อไป
ครับ
หรือแม้แต่กรณีสัญญาจ้างที่มีกำหนดระยะเวลา พอครบกำหนดแล้วนายจ้างตัดสินใจไม่ต่อสัญญา อันนี้ก็ถือเป็นการเลิกจ้างตามความหมายของกฎหมายเหมือนกันที่ต้องพิจารณาเรื่องค่าชดเชยต่อไป เว้นแต่ว่าจะเป็นการจ้างในลักษณะพิเศษตามข้อยกเว้นจริง ๆ นะคะ
แล้วมีกรณีไหนบ้างครับที่ดูเผินๆอาจจะคล้ายๆกัน แต่ศาลมองว่ายังไม่ถือว่าเป็นการเลิกจ้างโดยนายจ้าง
ก็มีค่ะ เช่น กรณีที่บริษัทถูกศาลสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดตามกฎหมายล้มละลาย แม้ว่าเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์จะเข้ามามีอำนาจจัดการแทนเนี่ย แต่ตัวคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เองมันไม่ได้ทำให้สัญญาจ้างสิ้นสุดลงทันทีนะคะ ถ้ากิจการยังอาจจะดำเนินต่อไปได้ หรือว่ายังอยู่ระหว่างการหาทางแก้ไข แล้วลูกจ้างตัดสินใจลาออกไปหางานใหม่เอง อันนี้ก็ไม่ถือว่าถูกนายจ้างเลิกจ้างค่ะ
อ๋อ คือลูกจ้างตัดสินใจไปเอง
ใช่ค่ะ หรือตัวอย่างคือกรณีที่ลูกจ้างได้ยินแค่ข่าวลือว่าจะมีการปรับลดคน
ข่าวลือ
ค่ะ มาจากเพื่อนร่วมงานซึ่งก็ไม่ได้มีอำนาจตัดสินใจอะไร แล้วลูกจ้างก็เลยชิงไม่มาทำงานไปเองเลย แบบนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นการเลิกจ้างโดยนายจ้างนะคะ ต้องดูการกระทำของผู้มีอำนาจสั่งการจริง ๆ ค่ะ
ครับครับ ต้องดูที่การกระทำของผู้มีอำนาจเป็นหลักนี่เอง ทีนี้พอมีการเลิกจ้างเกิดขึ้น ไม่ว่าจะรูปแบบไหน ประเด็นสำคัญที่ตามมาก็คือ ค่าชดเชย ซึ่งปกติแล้วเนี่ยนายจ้างต้องจ่ายยกเว้นกรณีที่ลูกจ้างทำความผิดร้ายแรงตามที่ระบุไว้ในมาตรา 119 ของพรบคุ้มครองแรงงาน จุดนี้แหละครับ ที่มักจะมีข้อถกเถียงกันบ่อยว่า แค่ไหนถึงจะเรียกว่าร้ายแรง มีตัวอย่างที่ศาลมองว่าความผิดที่นายจ้างอ้างมานั้น ยังไม่ร้ายแรงพอทำให้นายจ้างยังคงต้องจ่ายค่าชดเชยไหมครับ
มีหลายกรณีเลยค่ะที่ศาลตีความว่าพฤติกรรมของลูกจ้างยังไม่ถึงขั้นร้ายแรง ตามนิยามของมาตรา 119 นะคะ ที่จะทำให้นายจ้างไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยได้ ตัวอย่างที่น่าสนใจนะคะ เช่น การดื่มสุรานอกเวลางาน แล้วก็ต้องนอกสถานที่ทำงานด้วยนะคะศาลมองว่ายังไม่เข้าข้อยกเว้นโดยตรง ครับ หรือการนำคอมพิวเตอร์ของบริษัทกลับไปทำงานที่บ้าน ถ้าหากเคยมีการอนุญาต หรือว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติกันมาอยู่แล้ว ก็อาจจะยังไม่ถือเป็นความผิดร้ายแรง การลาป่วยโดยมีใบรับรองแพทย์ อันนี้ก็ชัดเจน แม้จะแจ้งลาผ่านช่องทางออนไลน์ หรือว่าเป็นการลาต่อเนื่องหลายวันศาลก็มักจะมองว่าเป็นการลาโดยมีเหตุผล ไม่ใช่การละทิ้งหน้าที่ มีกรณีหนึ่งน่าสนใจค่ะ ลูกจ้างขาดงานไปเพื่อไปพบพนักงานตรวจแรงงานตามนัดหมาย
อ๋อ ไปตามนัด
ใช่ค่ะศาลมองว่าแม้นายจ้างอาจจะเลิกจ้างได้โดยไม่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้าก็ตาม แต่การขาดงานลักษณะนี้เนี่ยยังไม่เข้าข่ายการละทิ้งหน้าที่ติดต่อกัน 3 วันทำงานโดยไม่มีเหตุอันควรตามมาตรา 1195 ดังนั้นนายจ้างก็ยังต้องจ่ายค่าชดเชยอยู่ค่ะ
อ๋อ แม้จะเลิกจ้างได้แต่ค่าชดเชยยังต้องจ่าย
ใช่ค่ะ หรือการลาหยุดไปจัดการธุระส่วนตัวที่จำเป็นจริง ๆ เช่น งานศพคนในครอบครัว โดยได้แจ้งผู้บังคับบัญชาแล้ว แม้ว่าอาจจะไม่ได้ทำตามระเบียบการลาเป๊ะๆทุกขั้นตอนศาลก็อาจมองว่ามีเหตุอันควรไม่เข้าข้อยกเว้นค่ะ การทำทรัพย์สินของนายจ้างเสียหาย แต่ถ้าความเสียหายนั้นไม่ร้ายแรงนะคะ คือไม่ได้ส่งผลกระทบมากนัก เช่น อุบัติเหตุเล็ก ๆ น้อย ๆ จากการทำงานศาลก็อาจมองว่ายังไม่ถึงขั้นร้ายแรง กรณีสินค้าในสต็อกหาย แต่พิสูจน์ไม่ได้ชัดเจนว่าลูกจ้างเป็นคนทำหรือเกี่ยวข้องยังไง นายจ้างก็ยกมาเป็นเหตุไม่จ่ายค่าชดเชยไม่ได้ค่ะ
ครับ
หรือแม้แต่พฤติกรรมที่ดูแปลกๆ ก็เคยมีนะคะ เช่นเคยมีกรณีแม่บ้านอ้างว่ามีอาการคล้ายๆ ถูกผีเข้า แต่เมื่อนายจ้างพิสูจน์ไม่ได้ว่าลูกจ้างเจตนาหลอกลวงศาลก็วินิจฉัยว่ายังไม่เข้าข่ายความผิดร้ายแรงค่ะ
โห ฟังดูแล้วศาลนี้ค่อนข้างจะตีความคำว่า ร้ายแรงอย่างระมัดระวังเลยนะครับ แล้วก็พิจารณาจากข้อเท็จจริงเป็นเรื่องๆไปจริง ๆ ต้องมีหลักฐานชัดเจนว่ามันกระทบต่อนายจ้างอย่างมีนัยยะสำคัญจริง ๆ แล้วกรณีไหนบ้างครับที่ศาลมองว่าชัดเจนเลยว่าเป็นความผิดร้ายแรงตามมาตรา 119 ทำให้นายจ้างไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย
ก็จะเป็นกรณีที่พฤติกรรมนั้นมันเข้าข่ายความผิดที่กระทบต่อความสัมพันธ์การจ้างงานอย่างชัดเจนแล้วก็รุนแรงนะคะ ตัวอย่างเช่น การทุจริตต่อหน้าที่ หรือการกระทำความผิดอาญาโดยเจตนาแก่นายจ้าง อันนี้เป็นพื้นฐานสำคัญอยู่แล้ว แต่แน่นอนว่าต้องมีหลักฐานพิสูจน์ที่ชัดเจนนะคะ
ครับ อันนี้แน่นอน
ค่ะ หรือการจงใจทำให้นายจ้างได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรง เช่น การไปโพสต์ข้อความด่าทอให้ร้ายบริษัทหรือผู้บริหาร ด้วยถ้อยคำรุนแรงในสื่อสาธารณะทำให้บริษัทเสียชื่อเสียงอย่างมาก อันนี้ศาลก็มองว่าเป็นความผิดร้ายแรงได้ค่ะ การฝ่าฝืนข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน หรือระเบียบคำสั่งของนายจ้างที่เป็นกรณีร้ายแรงนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัย
เช่น
เช่นมีข้อห้ามชัดเจนเรื่องห้ามดื่มแอลกอฮอล์ก่อน หรือขณะปฏิบัติงานในพื้นที่อันตรายมากๆ อย่างแท่นขุดเจาะน้ำมัน หรือในปั๊มน้ำมัน การฝ่าฝืนแบบนี้ถือว่าร้ายแรงมาก เพราะอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายใหญ่หลวงตามมาได้
ครับ เข้าใจได้
ค่ะ หรือการละทิ้งหน้าที่ติดต่อกัน 3 วันทำงานโดยไม่มีเหตุอันสมควร อันนี้เป็นข้อยกเว้นที่พบบ่อย แต่ต้องนับเฉพาะวันทำงานจริง ๆ นะคะ ไม่นับรวมวันหยุด แล้วก็ต้องเป็นการละทิ้งหน้าที่โดยไม่มีเหตุผลอันสมควรจริง ๆ ไม่ใช่แค่ลาป่วยหรือลากิจตามสิทธิ์นะคะ การประมาทเลินเล่อเป็นเหตุให้นายจ้างได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรง อันนี้ก็ต้องดูที่ระดับความเสียหาย แล้วก็ความร้ายแรงของพฤติกรรมประกอบกัน หรือการทำร้ายร่างกายผู้บังคับบัญชาหรือเพื่อนร่วมงานในที่ทำงาน อันนี้ก็ชัดเจนค่ะว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง แล้วก็ถือเป็นความผิดร้ายแรงค่ะ
ชัดเจนขึ้นมากครับว่าเส้นแบ่งระหว่างความผิดธรรมดากับความผิดร้ายแรงมันอยู่ตรงไหน ต้องดูที่ผลกระทบ ความจงใจแล้วก็ลักษณะของงานประกอบกันไป ทีนี้มาถึงประเด็นที่ 3 ครับ เรื่องเงินเงินทองทอง ซึ่งก็มักจะเป็นข้อพิพาทสำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือเงินอะไรถือเป็นค่าจ้างตามกฎหมาย และเงินอะไรที่ไม่ใช่ เรื่องนี้สำคัญมากเลยใช่ไหมครับ เพราะค่าจ้างมันเป็นฐานในการคำนวณเงินอื่น ๆ อีกหลายอย่างเลย ทั้งค่าชดเชยค่าล่วงเวลา
ใช่แล้วค่ะ การตีความว่าเงินประเภทไหนเป็นค่าจ้างตามนิยามในมาตรา 5 ของพรบคุ้มครองแรงงานเนี่ย มีผลอย่างมากเลยค่ะ หลักที่ศาลท่านใช้พิจารณาก็คือ ดูที่วัตถุประสงค์หลักของการจ่ายเงินนั้นๆ ค่ะ ว่าเป็นการจ่ายเพื่อตอบแทนการทำงานโดยตรงหรือเปล่า ตัวอย่างเงินที่ศาลมักจะมองว่าไม่ใช่ค่าจ้างนะคะ เช่น เบี้ยขยัน
เบี้ยขยัน
ค่ะแค่จ่ายให้เป็นแรงจูงใจให้ลูกจ้างมาทำงานสม่ำเสมอ ไม่ขาดไม่ลาไม่มาสายศาลมองว่าวัตถุประสงค์หลักคือการจูงใจ ไม่ใช่การตอบแทนผลงานโดยตรง ก็เลยไม่นับเป็นค่าจ้างค่ะ หรือพวกค่าคอมมิชชั่นที่จ่ายตามยอดขาย ค่าตำแหน่ง หรือเงินช่วยเหลือสวัสดิการต่างๆ ที่จ่ายเพื่อสร้างแรงจูงใจ หรือว่าช่วยแบ่งเบาภาระค่าครองชีพ พวกนี้ก็มักจะถูกตีความว่าไม่ใช่ค่าจ้าง เพราะไม่ได้จ่ายเพื่อตอบแทนการทำงานตามปกติโดยตรงค่ะ
แล้วมีตัวอย่างเงินที่ดูเผินๆอาจจะไม่ใช่ค่าจ้าง แต่ศาลมองว่าใช่บ้างไหมครับ อันนี้น่าสนใจ
มีค่ะ และเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ อย่างเช่น กรณีค่าสึกหรอและค่าน้ำมันรถจักรยานยนต์
อ๋อ ที่ให้พนักงานใช้รถตัวเองทำงาน
ใช่ค่ะ ที่นายจ้างจ่ายให้ลูกจ้างเป็นจำนวนคงที่เท่ากันทุกเดือนเลย โดยที่ไม่ได้กำหนดให้ลูกจ้างต้องนำใบเสร็จมายืนยันการใช้จ่ายจริง ในกรณีแบบนี้ศาลเคยมีคำพิพากษาวินิจฉัยไว้นะคะว่า แม้ชื่อมันจะเป็นค่าสึกหรอค่าน้ำมันก็จริง แต่ลักษณะการจ่ายที่มันแน่นอน แล้วก็ไม่ได้ผูกกับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงทำให้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของค่าตอบแทนการทำงานโดยตรงไปแล้ว จึงต้องถือเป็นค่าจ้างด้วยค่ะ
อ๋อ เพราะจ่ายเท่ากันทุกเดือนไม่ต้องดูใบเสร็จ
ใช่ค่ะ หรืออีกตัวอย่างที่คล้ายๆกันก็คือ ค่าเที่ยวสำหรับพนักงานขับรถ ที่จ่ายตามจำนวนเที่ยวที่วิ่งได้ อันนี้ก็มีแนวโน้มสูงมากที่ศาลจะมองว่าเป็นค่าจ้าง เพราะมันผูกพันโดยตรงกับปริมาณงานที่ทำเลยค่ะ
แสดงว่าต้องดูที่เนื้อแท้แล้วก็ลักษณะการจ่ายเป็นสำคัญจริง ๆ ไม่ใช่แค่ชื่อเรียกอย่างเดียว เป็นข้อสังเกตที่ดีมากครับ มาถึงประเด็นสุดท้ายครับ เป็นเกร็ดความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับกระบวนการทำงานของพนักงานตรวจแรงงาน มีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างครับ จากแนวคำพิพากษาที่เราดูกันมา
มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่น่ารู้เกี่ยวกับกระบวนการค่ะ ซึ่งอาจจะช่วยให้เข้าใจภาพรวมได้ดีขึ้นนะคะ เช่น ในทางปฏิบัติเนี่ยพนักงานตรวจแรงงาน คนที่รับคำร้อง คนที่ทำการสอบสวนข้อเท็จจริง แล้วก็คนที่ลงนามในคำสั่ง อาจจะไม่ใช่คนเดียวกันเสมอไปก็ได้นะคะ
อ้าว ไม่ต้องเป็นคนเดียวกัน
ไม่จำเป็นค่ะ กฎหมายไม่ได้บังคับว่าต้องเป็นคนเดิมตลอดกระบวนการค่ะ เรื่องระยะเวลาดำเนินงานก็เหมือนกันค่ะ แม้ว่าหน่วยงานอาจจะมีระเบียบภายในกำหนดกรอบเวลาในแต่ละขั้นตอนไว้ แต่ถ้าพนักงานตรวจแรงงานดำเนินงาน อาจจะล่าช้ากว่าระเบียบภายในไปบ้าง แต่ยังคงอยู่ในกรอบเวลาตามที่กฎหมายหลักกำหนด คือ 60 วันนับแต่วันรับคำร้อง แล้วก็สามารถขอขยายได้อีกไม่เกิน 30 วันเนี่ยคำสั่งนั้นก็ยังถือว่าชอบด้วยกฎหมายอยู่นะคะ ไม่ได้เสียไปเพราะความล่าช้าเล็กน้อยนั้น
อืม ครับ
แล้วก็มีประเด็นสำคัญอีกเรื่องคือการใช้สิทธิซ้ำซ้อนค่ะ
ซ้ำซ้อนยังไงครับ
คือถ้าลูกจ้างเลือกใช้สิทธิยื่นคำร้องต่อพนักงานตรวจแรงๆไปแล้ว แล้วกระบวนการมันได้ดำเนินไปจนมีคำสั่งออกมาแล้ว ไม่ว่าผลจะเป็นคุณหรือเป็นโทษก็ตามนะคะ หากฝ่ายใดไม่พอใจคำสั่งนั้น ก็ต้องใช้ช่องทางอุทธรณ์คำสั่งต่อศาลแรงงานภายใน 30 วันเท่านั้น จะข้ามขั้นตอนไปยื่นฟ้องเป็นคดีใหม่ต่อศาลในประเด็นเดียวกันกับที่พนักงานตรวจแรงงานมีคำสั่งไปแล้ว ไม่ได้ค่ะ ถือเป็นการใช้สิทธิสองทางในเรื่องเดียวกัน ซึ่งศาลท่านจะไม่รับฟ้องค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นประเด็นที่ต้องระวังเลยนะครับ เรื่องการใช้สิทธิซ้ำซ้อนนี่ สรุปแล้ววันนี้เราได้เห็นภาพรวมแล้วก็ความสำคัญของกระบวนการพิจารณาและคำสั่งของพนักงานตรวจแรงงาน ชัดเจนขึ้นมากเลยครับ หัวใจสำคัญดูเหมือนจะอยู่ที่การเคารพกรอบเวลา โดยเฉพาะเส้นตาย 30 วันที่ห้ามพลาดเด็ดขาด หากไม่เห็นด้วยกับคำสั่ง แล้วก็ความเข้าใจในนิยามต่างๆ ทั้งเรื่องการเลิกจ้าง ค่าจ้าง แล้วก็ความผิดร้ายแรง
ใช่ค่ะ การทำความเข้าใจหลักเกณฑ์เหล่านี้ตามที่กฎหมายและแนวคำพิพากษาได้วางไว้นะคะ จะช่วยให้ทั้งนายจ้างและลูกจ้างสามารถประเมินสถานการณ์ สิทธิและหน้าที่ของตนเองอย่างถูกต้องมากขึ้น ซึ่งก็น่าจะช่วยลดข้อพิพาทที่ไม่จำเป็นหรือว่าความเข้าใจผิดที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ
ครับ และสุดท้ายนี้มีมุมมองหรือคำถามชวนคิด ทิ้งท้ายไว้สำหรับผู้ฟังบ้างไหมครับ
มีประเด็นที่น่าขบคิดต่อนะคะว่า แนวทางที่ศาลพยายามสร้างความสมดุลระหว่างการคุ้มครองสิทธิลูกจ้าง กับความจำเป็นในการบริหารจัดการของนายจ้าง ผ่านคำพิพากษาที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี้ยในโลกแห่งความเป็นจริง มันส่งผลต่อวัฒนธรรมองค์กร หรือว่าการตัดสินใจในเรื่องต่างๆ ในแต่ละวันของทั้งสองฝ่ายมากน้อยแค่ไหน
อืม น่าคิดครับ
ค่ะ เช่น นายจ้างอาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการสื่อสาร หรือการออกระเบียบให้มันรัดกุมมากขึ้นหรือเปล่า หรือในมุมของลูกจ้างเอง แนวทางเหล่านี้มันทำให้รู้สึกมั่นใจในสิทธิของตัวเองมากขึ้นหรือเปล่า หรือในทางกลับกันอาจจะทำให้เกิดความกังวลมากขึ้นในบางประเด็นหรือเปล่า ก็เป็นเรื่องที่อาจจะต้องนำกลับไปพิจารณาในบริบทของแต่ละองค์กร หรือว่าสถานการณ์ส่วนตัวดูค่ะ
เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อจริง ๆ ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกและการวิเคราะห์ที่ครอบคลุมในวันนี้นะครับ หวังว่าการพูดคุยของเราจะเป็นประโยชน์นะครับ และพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ